เห็นข้างล่าง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวฟูแฟมิลี่นะคะทุกคน
หมู่บ้านกลางบ่อนเขา
เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปไหว้พระยาศรีสัตนาคราชนะคะ
กลาง เดียวนี่ละ เสียชีวิตราคากลางของ
อยู่ที่
นี่ไฟมา
จังหวัดนครพนมนะคะทุกคน แต่ก่อนที่เราจะไปเราขอแวะกินข้าวก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปกิน
เนื้อคนที่โค้งฝั่งของ
ข้าวปุ้นน้ำงัวนะคะทุกคน ไปกันเลยจ้า เดี๋ยวถ่ายให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคน
หาปลาหาปลาขาย
รายได้ดี
หมู่บ้านนะหาปลา เพื่อนมันก็เพื่อน
ตรงนี้ก็จะเป็นจุ่มปลาตลอ
สำหรับเรียน
ดเส้น <laughs> เอามากินภูตะวันนี่เหรอ
เออ
โอ้
จุ่มปลา
ไม่ใช่เราไปกินอีกร้านหนึ่ง
ริมโขง
ริมติดริมเลยเนี่ยน่าจะร้านข้างหน้าเนี่ย
อ๋อริมโขง
เอาไปอีกของเราอ่ะ
นี่ร้านแล้วคือริมโขงเนี่ย
เนี่ยแถวนี้ก็จะเป็นจุ่มปลาตลอดแนวเลย ไม่ใช่ ร้านโน้นจะโน่นตรงโน้น
ก็เราบอกว่า
นั่นแหละแถวนั้นแหละ จะเป็นร้านจุ่มปลาตลอดแนว ใช่จุ่มปลา ปลาเพาะปลาเพาะ
พอเดี๋ยวมีเงินอะไรค่าเจ็ดตังค์มากินจุ่มปลา
ตอนการประชุมเพื่อน
แม่
ก็ ซอยเป็นซอยนี่เขามากินร้านนี้น้องเรามากินร้านนี้เอ
นี่ร้านเขากิน ก็ต้องเข้าใจร้านเขา
อแล้วขายร้านน้องร้านน่ะนี่ไงชานโขง
ต้องยิงอ่ะเนาะ
นั่นมันจะมีข้างล่างด้วยเออเยอะ มันยังไม่เยอะขนาดนี้แถวนี้จะเป็นจุ่มปลาหมดเลย เจ้าสุปลา
ของเขาพนม
ของนครพนม ใช่
ลมสูง
เออมีกับทุกร้าน ปลาจุ่มปลา เลือกเอาเลยร้านไหนเคยกินก็กินร้านนั้น
ล่ะ
ตรงนี้ก็ อันนี้จะเป็นร้านใหญ่
ร้านใหญ่แล้วล่ะ
ปูเป็นอะไรเขาเรียกปลาเป็นๆนะป่ะ เออ ใช่ด้วยเป็นปลาเป็นตรงนี้ก็จะเป็นจุ่มปลาเหมือนกัน
ร้านใหญ่นะ
เออร้านนี้ใหญ่สุด ตอนนี้ก็มาถึงร้านที่เราจะกินข้าวแล้วนะคะ เขาจะขายเป็นอาหารตามสั่งแล้วก็อาหารอีสานทุกอย่างนะคะ แล้วก็มีข้าวปุ้นน้ำงัวด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะพามากินข้าวปุ้นน้ำงัวนะคะทุกคน ไปชมบรรยากาศในร้านเลยค่ะทุกคน
แม่นเอาวัดเจนนะ
มานครพนมก็จะแวะมากินที่นี่แหละค่ะประจำ
ผัก
ข้าวกับปุ่นน้ำงัว
เมนจะ
โอ้
ผักก๋วยเตี๋ยวผักกระปุ้น
ก็บอกไว้ตะกี้นี่ว่าจะไปมาขายข้างวัดเด้อว่า
นี่แหละพักแก้วค่ะ
ครับ
พัก
โจ้แล้วมา
เที่ยวนี่แหละ
กินด้านซอฟ
ไปมาก็ยังได้พ่ออยู่ดอกกันอันเจ้าของที่กันคนใดทำมาหากินอยู่ในนี้
เออ
ยังสิได้พ่อกันอยู่ดอก อนาคตจักสิเป็นจังไดดอกกันนี้ก็ได้
เออตื่นงานห้วยเลย
ข้าวปุ้นน้ำวัว ไม่ใช่น้ำนัว
ภาษาไทยเพิ่นก็น้ำบัวแหละ
ไปเบิ้งเจ้าเองนะ หาลูกค้าอีกแล้ว
แกมโบ อะไร
ข้าวปุ้นน้ำวัวอันนี้จัมโบ้จัมโบ้
เขาจะสั่งมาเพียง คือกัน
นี่แหละ
น้ำวัวคือกันป้านางเอาธรรมดา
ก็คือบอกจัมโบ้ใช่ไหม
ฮะ
ว่า
เขาอยากกินโบเบิร์ต ไอ้โจ้พี่
ไม่ เบิดเนี่ยกู
เอาต่อไปจัมโบ้เอาพี่เออ
เอา
เขาอยากน้ำโบเบิร์ต
เอา
ว่าคนถ้าเคยกินมาให้กินเบิ้งเอา เอา
ปรุงคือกันกับเตี๋ยวเลย
ปรุงอันเดียวกับเตี๋ยวนั่นแหละอันเดียวกันนั่นแหละ
เอาอย่าบวงอันนี้กูบ่แซ่บบวงนี่กูบ่ถึงใจ
เออเอาเอออยู่ไปนั่นเนี่ย
เออ กูบ่ถึงใจบวงอันนี้ ที่มันก่อนได้เหรอ
นี่มังกร
เอาเครื่องปรุงมาเฮ้ย
เอาไว้นะไว้ เนี่ยก๋วยเตี๋ยวจัมโบ้ น้ำงัวจัมโบ้ จะได้เคยกินเดี๋ยว
ไปไหวมากันเหรอบ่
บ่ทันได้ไหวมาหาเจ้าก่อนยังวะ
มากินข้าว
มากินข้าวก่อนฝนมันตกแห้งเมื่อกี้เนี่ย
ตกมาในเมืองตกแห้งหลี ก็เลยท่านไหวก็เลยมาพี่ก่อนเดี๋ยวเที่ยงยันคนหลายนะ
ข้าวปุ้นน้ำวัวข้าวปุ้นน้ำวัว
หลายดีได้ให้มือนี่เป็นมือเลขออกครับ
อ้าวเนาะโอ้ได้เลขยังดีอ่ะตา
นั่นว่า
ฮะ ได้เลขยังดี
ดี แต่ใจมากเปลี่ยนเก้ามาก
ครับ แก่เก้าแล้วก็มา
89
แปดเก้า
เอาพริกใส่อีกจังหน่อยเลย
เขาเผ็ดอย่างไรนี่อันนี้นี่แซ่บเนี่ย
นี่กัด
นี่กัด เออ
นี่กะปิ
กะปิเขากินได้ครับ
ใส่น้ำอยู่บ่กะปิอะ
แล้วแต่บ่ใส่
ใจมากตามใจมาก
อ่า
ปรุงรสชาติเผ็ดๆหน่อย
สีมันก่อน
อืม
รสชาติจัดจ้านเผ็ดเปรี้ยว
กินกับผักอัน
หวานน้ำจักหน่อยจะแซ่บ
ใบนั่นใส่มันจัง
เออ
เข้ากัน
มีกะปิด้วย
ส้มน้ำส้ม น้ำปลามาเนี่ยสิหน่อย
อืม
กินน้ำส้ม
อืม
พริก
ของคนจัมโบ้ เอ้ยจัมโบ้
ข้าวปุ้นน้ำวัว ไม่ใช่น้ำนัว
อืม ผักกระแยงแก้ว
ช่วงนี้มันหนาฝน แน่ใบเพิ่นบักใหญ่ งามช่วงนี้
ใบงามมันงามไหมเนาะ
ใส่พริกนำ
หน้าแรกเลยใบน้อยๆออกดอกแล้วก็เป็น
อืม
เชื้อราเลยหน้าแรงๆเลย หน้านี่ใครแน่ได้กินใบงาม
พี่หยิบมาให้น้ำนะ
สวัสดีนะคะทุกๆคนตอนนี้เรากินข้าวอะไรอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาไหว้พระยาศรีสัตนาคราชนะคะ อยู่ในตัวเมืองนครพนมเลยค่ะ ฝั่งตรงข้ามนครพนมก็จะเป็นสปป.ลาวนะคะ ทุกคน จำไม่ได้นะคะ เป็นแฝงคำม่วนหรือท่าแขกประมาณนี้ค่ะ ท่าแขกกับแฝงคำม่วนมันอันเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
หั่นดอกไม้มาดีๆ
แต่ก็ประมาณนี้ค่ะฝั่ง
ข้าวจับ
ใช่ยืน
ตรงข้ามนะคะ
ดูข้าวจับปุ๊บได้ช่อ
ไหว้ได้
ใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะคะ
ใหญ่เลย ต้องถ่ายไปสองอันนั้นเลย
เดี๋ยวเราไปไหว้กันก่อนนะคะทุกคน ไหว้พญาศรีสัตนาคราชเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะพาทุกคน ไปดูรอบๆนะคะ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน
เดี๋ยวเราขอไหว้พระยาศรีสัตนาคราชก่อนนะคะทุกคน
ไปถ่ายอยู่พุ่นนะอยู่ถ่ายหาซะ เอาโทรศัพท์นั่นมาแหละ
โทรศัพท์พี่น้ำพ่อแม่คนแล้วเราน่ะอยู่
ขออนุญาตนะครับมาเลยครับ ทำประทายน้ำบอกทายสองคน
พอคุณเอาไปแล้ว
โอ้เป็นไงแย่ๆทายสองคนเจ้า แล้วว่าจะทายคู่ทายคู่หรือว่าทายคู่
ใครมาจังหวัดนครพนมขอแนะนำเลยนะคะ ให้มาไหว้พระยาศรีสัตนาคราชนะคะทุกคน เพราะตรงนี้จะเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดนครพนมเลยนะคะทุกคน สวยงามมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่า
ตอนเย็นของศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ จะมีตลาดถนนคนเดินด้วยนะคะทุกคน มีล่องเรือมีอะไรเยอะแยะเลยค่ะ มีกิจกรรมให้ทำอะค่ะ จังหวัดนครพนมเป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวมากๆเลยค่ะทุกคน ชอบมากค่ะ จะมาบ่อยมากค่ะ
ฝั่งตรงข้ามที่มองเห็นนะคะ จะเป็นสปป.ลาวค่ะ ตรงนี้จะใกล้สปป.ลาวมากเลยค่ะ ทุกคนแบบว่า มองเห็นชัดเจนเลยค่ะ ทุกคน ถ้ามองด้วยตาเปล่านะคะ อันนี้กล้องเราแบบว่ามัน ซูมไม่ค่อยจะได้อะค่ะ มันก็เลยซูมได้แค่นี้ค่ะ ถ้าของจริงอะแบบติดมากเลยค่ะ ทุกคน อยากให้ทุกคนมาเที่ยวนะคะ ชอบส่วนตัวอยู่แล้ว <laughs> ชอบมากเลย ขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจช่องหัวฟูแฟมิลี่ค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ คลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวไหนกัน หรือไปกินอะไรกันอีกนะคะ ทุกคน ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากนะจ๊ะ